กูอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้ยพี่หนึ่งตกใจหมดเลยพี่
โอ้ยเหี้ย
<laughs> ผมนึกว่าใครยิงผม เล็งรอเลยฮะแฟดไปเอาแฟดไปแดก แฟดมาโดนแฟดพี่หนึ่งเข้าไปเลย
แบบเหี้ยอะไรนะหลังกูนี่ตัว <laughs> รอดตัวอีกู
อุ้ยไม่ตาย
ตัวหลังกู
แตก
เพื่อนเราไปไหนวะ
ตาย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 หมดแล้ว
ตาย
อุ้ยนี่ไงพี่หนึ่งเห็นแล้ว
ตายมาแล้ว อุ้ยนี่ตัวโห แล้วขวาน่ะมันยิงกูแต่
แตก
ไม่ใช่มึงก็ไม่บอก เฮ้ยอยู่หลังรถเอ้ยหลังโกดังสวย
อุ้ย
แตกไป
รู้สึกว่าปืนเริ่มจะเข้ามือแล้วพี่
ไปเล่น
มันบาด
เข้ามือ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่เข้ามืออย่างนั้น ให้เพื่อนไปเล่นตรงนู้น
อ๋อไม่ใช่ตายแล้วอันนี้พี่เห็นไหมขาชี้ตรงกำแพง
คาเดคาเดคาเด <laughs> ตกใจหมดเลยเหี้ยเหี้ยเจ๊
โอ้นี่ไง แตกแตก
เพียบเลย
แตกแตก
ตายไป มีอีก อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ลากมันมาเสียบไส้แตก
ไปฝั่งนี้ก็เสร็จกูโอ้โหกูแตก
กำลังไปกำลังไป
ไม่เป็นไรกูชุบได้กูชุบได้กูชุบได้ มึงตามตัวนี้นะ โอ้ย เยอะ
แตกแตกโอ้ไม่ทันพี่หนึ่ง
เฮ้ย
ขอรุดหน่อยแล้วกัน
มันไม่ทันเรามันซุบมันซ้ำมีอีกมีอีกมีอีกมี เดี๋ยวดิ ไอ้ตรงรถ10 ล้อตายยังตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายหมดแล้ว โอ้15 ตัว <laughs> แป๊บเดียวพี่หนึ่ง หัวแตก หมอไม่รับเย็บมีคนลัดกูทำไม ขึ้นมาแล้ว
จะเข้ามาลำถ้วย ความคนกำลังตึงๆสมอง โดนระเบิดเข้าไป อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนเฉย โคตรแม่นพี่หนึ่งโดนอะไรอะ
<laughs> หล่นมาตาย โคตรสวย
มันเอาลูกซองมาจอบเลยเมื่อกี้ <laughs> ก็เอาผมไม่ตาย โอเคนี่เฮ้ยสไนยิงมาจากไหนวะ
ออกข้างมึงแล้วมั้ง
โอ้นั่นไง โดนไปดิ
เฮ้ยทางซ้ายนู้นมี
โดน
ถุงแดงถุงแดง
ใช่ใช่ อยู่ตรงผมเลยเนี่ยถุงแดงอะ ดาดฟ้า สองตัว
เออ
น็อกหนึ่ง
เฮ้ย
แตก
เล่นน่ะ
headshot
เข้าไหม
เอา
ไหนวะ สวยไอ้เหี้ยตายไปซะ
<laughs> โมเดตีกันอยู่ เฮ้ยซีโฟซีอะไรซีโฟโอ้ยนี่ไง
เฮ้ยโอ้โหเออ
นี่พี่หนึ่งนี่ เอามันมาจากไหนวะ เฮ้ย
มาจากบ้านนู้นนะดิ
อ๋อมันแอบอยู่ตรงนี้ไอ้เอ้ยมันนั่งแอบตรงทีวี ห่วยเอ้ยไปไหนแล้ววะ ตายแม่ยัด
แดงพอดี
เอา
เอาบังกูหน่อยเออข้างหลัง
sniper ยิงแบบมั่วๆล้มเฉย มาละผมยิง snipe แบบ hip fire อะแบบไม่ได้เล็งอะ ยิง กดยิงไปเฉยล้มเฉยเลย
โดนเฉย เออ มันต้องเอาแล้วอย่างเงี้ย
ไส้แตก
เฮ้ย
เฮ้ยมือกระตุกทำไมเนี่ย
ไปมีรถมา มันนั่งสิบล้อมาเลยอะ
ใช่ใช่ล้มแล้ว หัวแตก
กดไม่ได้
เจอแล้ว น็อกไปสิไอสัตว์นี่ก็น็อก3 รอบแล้วไม่เข็ด <laughs> เหี้ยนี่ โถเอามาให้ยิงนะ
เออ
โอ้ยโดนปืนพกยิงห่วยเอ้ย ไอถุงแดงไอถุงแดง
เออ
Yeah, report this guy.
เย้ค่ายมงกุฎได้
He's hacking.
ไอ้เหี้ย ทำพาร์ทจะไปอัพอยู่เนี่ย เหลืออีกอันหนึ่งยังไม่ได้อะไรวะ ชื่ออะไรวะ
พี่อุ๊ดได้ยินผมป่ะพี่อุ๊ดได้ยินผมป่ะ
An enemy squad is hunting you. Stay alert.
Get some. This one's down. Finish them.
แตกไอ้สัตว์ เฮ้ย ตัวอะไรวะ
You're safe. You lost the enemy trackers.
Lucky I was
โอ้โห เกาะไม่แตก ไอ้บ้านี่ตายยากจังวะ โอ้แม่นจัด เดี๋ยวมันลาดพี่ไอ้น้อง ป้าบให้
Enemy attack helo in the area. Bring it down and recover the cash.
โดน โอ้ อ้าวตายเฉย โอ้หัวแตกนัดเดียว เฮ้ย โดน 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 เฮ้ย นัดเดียว เฮ้ย เรียบร้อย
Tracking your location.
เจ็บหนักโยเจ็บหนัก
อ๋อนี่ไง เหยียบไส้แตกหนึ่งคน
เหยียบ ตาย
อีกตัวหนึ่งพี่หนึ่งอีกตัวหนึ่งมันใส่ชุดพัง โอเค
ตายตาย
สวยสวยข้างบนข้างบนบนบังเกอร์
แป๊บนึง รู้แล้ว มาเลย
แอร์ไตลงแล้ว
เอาลงด้วยโอ้ลงไม่ได้ว่ะเฮีย
ผมแอร์ไตลงอยู่
สวยสวย พี่ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
โอเคโอเคกำลังขึ้นไป นี่ไง เหยียบไส้แตก
เรียบร้อย เฮ้ยยังมีไซส์ตัวนึง
ใช่ใช่ใช่
บนบ้านบนบ้าน ตรง
เฮ้ยมันโดนระเบิดพี่หนึ่งหลบก่อนโดนระเบิด
หอดูดาว หอดูดาว
โดนระเบิดมา
หลบอยู่หลบหลบหลบอยู่หลบอยู่
แตก ยิงระเบิดแล้ว
บนหอบนหอ
โอเคเดี๋ยวแอร์ไตลง
ดาดฟ้าเลย
เห็นละ
ดาดฟ้าหอ
เคเลยเค แอร์ไตมันโดดไป
มันโด ดลง
โอเคโอเคเฮ้ยโดนล้ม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 แล้ว ซ้ำเลยพี่หนึ่ง
มันมีอีกตัวนึง
ตรงนั้นเหรอโอเคบอมลง
ตรงนั้นตัวนึง
บอมดักไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เข้าในโกดังก่อนเชี่ยข้างนอกแม่งปะทะเหมือนกัน
The enemy lost track of you. You're safe.
เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อเห็นแล้ว
ความ
โอเคเรียบร้อย
สวยมีอีกซ้ายมือ ตาย
โอเคเรียบร้อย
เนิน
อ๋อนี่ไงเนี่ย
กูก็กดให้เด็กกูก็กดให้ไปเด็กโถไฟ
แตกก็แตก อุ้ยติดต้นไม้ไอ้เหี้ย
โอ้เพื่อนแม่งล่อยับเลยตรงนู้น
หลุดเลย
อันนี้ข้างล่างตัวนึง
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้ว
โอ้กูก็ลงกูล่วง โอ้โหซ้ายเข้าหลังเข้า
แตกแตกกำลังไป
อย่าเพิ่งนะมีตัว อย่าเพิ่งมีตัว
ชุบแล้วชุบแล้ว มีตัวมีรถมาโอเค
มีรถมาวะ โอ้ย โอ้โหเก็บ
โอ้ย
เกียร์เก็บหมดเลย
มันแหลกอะ เฮ้ย FK เหยียบไส้แตก
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
มีตัวหนึ่งกำลังมาจากทางซ้ายอีก เจอแล้ว
ล่วงล่วง ตายไป
โอเค
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ตั้ง
โอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ย ล่วงล่วง
โอเค
กูดึงให้กูดึงให้
เยอะ
เพื่อนเอาลูกซองไล่ยิงอยู่ ตายหมด
โอ้โหเล่นอะไรกันเนี่ย
Helo in the area. Bring it down and recover the cash.
มันยัง3 ขีดอยู่เลยนะพี่
เอายังมี
โอ
โอ้ย
้
ไหนวะ
นั่นแหละนั่นแหละตัวหน้าเลย
โอ้โหกูตายกูน็อก ตายกำลังชุบอยู่แล้วข้างบนนะมันยิงกูเห็นป่ะมี snipe จากบนตึก
เปิด UAV แม่งเลยเอ้ยนี่ไงเฮียนี่ ไอ้รักมันอยู่ในบ้านกับกู
กำลังไป ใส่เกาะอยู่
กูงงว่ากูยิงหมดแม็กแม่งไม่ตาย
รับเข้าไปแล้ว
เออกูเห็นอยู่ กูวิ่งบนกับมันอยู่เนี่ย หัวแตก เข้าเบาตา ล้ม
สวย
นี่มันอยู่ตรงนี้ แตก ยืนหัวโดดนะ ตายดิเนาะเอ้ยมันมีประหลัดขิก ไอ้รักมันอยู่ข้างล่างมึงเลย รถคันหนึ่งอะ โดน คอแตก
เอามาดิเอามาดิ นี่กำลังเดือดเดือดตอนสุดท้ายเนี่ย
ล้ม หัวแตก เฮ้ย